One Day with เต๋านะคะ คือสะอาดเวอร์ แปรงที่ดีต้องแพงไหมคะ
ก็เหมือนแบบปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
มีเทคนิคยังไง แต่งหน้ากับคอแล้วแบบหน้าไม่ขาว สวัสดีค่ะกำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ วันนี้ทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาไปดู One Day with เต๋านะคะแต่ว่า
เย
เย้ ใครอ้ยากดูก็กดไลค์กด Subscribe เข้ามาอีกนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวจะทำอีกบ่อยๆค่ะ
ใช่ นี่ระหว่างนี้เจก็อันนี้ให้ดูด้วยว่าแต่งหน้าใช้อะไรป้ายยาไปด้วย
ฉันก็แต่งหน้าอันนี้รองพื้นฉันก็ใช้ตัวนี้เลย Charlotte Tilbury เนาะ Beautiful Skin Foundation
เออ ให้การปกปิดแบบกลางถึงมาก
ให้กลางถึงมาก แล้วก็คือปากเราอะสีเข้ม เราก็จะใช้แบบคอนซีลเลอร์ใช้รองพื้นหรือว่าเศษๆรองพื้นเหลือๆเนี่ยจาก
อ่า
Beauty Blender มาปิดปิดปิดหน่อยนะ แล้วก็แก้มนะคะ ตอนนี้เขากำลังฮิตใน Reel หรือว่าใน TikTok แบบใต้ตาอย่างเงี้ย
ใช่
ให้มันดูแบบลดอายุตัวนี้เลยค่ะ อันนี้สีที่เราใช้นะคะ Grateful ค่ะ ก็คือแตะลงนิดเดียวแต่ว่าใช้ได้นานมากเดี๋ยววันนี้พาดาราหลัก
ขอเปิดตัวแขกรับเชิญครับ เปิดตัวแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญเป็นดาราหลัก แต่งหน้าไปด้วยจับหมาไปด้วยก็คือสะอาดเวอร์หนึ่ง หนึ่ง ไปค่ะ เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเริ่ม vlog แล้วจะมาดูนะคะ วันนี้ป้าเต๋าทำอะไรบ้าง บอกเลยว่าม่วน สวัสดีค่ะ พี่ออสย้อนแสงค่ะ
วันนี้ก็คือจะแต่งหน้าลุคอิงฟ้าใช่ไหมครับ รีวิว
เดี๋ยวรอดูกันค่ะ
จริงๆแต่งหน้าถ่ายรูปกับแต่งหน้า
อ่า
ไลฟ์อะไม่เหมือนกัน
ยัง
ทำไ
เราให้ความ
ไงพี่ออน
ม
รู้แต่งหน้าถ่ายรูปอะมันต้องมีความ glow มันต้องมีความเป็นแบบ
อ่าใช่ใช่
เป็นทำแบบเป็น skin นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแต่งหน้าไลฟ์อะมันเป็นไฟล์วิดีโอ เงามากไม่ได้
ใช่
เงามากแล้วจะเมื่อ
ใช่ใช่
แต่ว่า
แปรงที่ดีต้องแพงไหมคะ
แปรงที่ดีอ่ะไม่ต้องแพงแต่ว่าเราอาจจะต้องเลือกให้มันเหมาะกับเราของถูกและดีก็มีแต่ว่าที่ไม่ใช้ของถูก พอเราใช้ของถูกอะเราจะรู้สึกว่าเราไม่เสียดายเขา
<laughs>
เราจะใช้แบบนิดๆหน่อยๆแล้วเราก็จะวางแต่พอเราใช้ของแพงหรือว่าของหายากเราจะมีความแบบ กูต้องใช้ให้หมด
ไอ้ก็คือพี่ออนก็จะใช้แปรงจนเหลือเส้นเส้นสุดท้ายก็คือหลุดไปหมดแล้วเหลือเส้นเส้นเดียวเราก็จะใช้อยู่
แล้วบิวใช้ฟองน้ำ Beauty Blender กับแปรงของแบบ Bobbi Brown พี่ออยว่าเวลาลงรองพื้นอันไหนมันสวยกว่ากันนะ
Beauty Blender จะได้ความแน่นแต่บาง แต่แปรงอ่ะ ถ้าผิวมี texture อะแปรงจะเหมาะก็เหมือนแบบตัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
แล้วพี่ออสมีเทคนิคยังไงให้แต่งหน้ากับคอแล้วแบบหน้าไม่ขาวกว่าคออะ
คือจริงๆแล้วอะถ้าผิวขาวนะแบบเต๋าอะยังไงก็ไม่ลอย เราต้องใช้พวก bronzer มาตบขอบ
อ๋อ
คือลงให้มัน bright ก่อนแล้วถ้าตบ
มันจะได้ดูแบบไม่ขาวแต่ว่ามันมีกรอบอะไรอย่างนี้
มันมีกรอบใช่เราก็อย่างนึงก็คือพยายามเวลาลงอ่ะเชื่อมหน้ากับคอให้มันเป็นอันเดียวกันอาจจะไม่ต้องลงคอนะ แต่ว่าเราจะต้องแบบ blend
อืม ลากมาหน่อยแล้วกัน
ใช่แล้วเวลาลงรองพื้นอะขอบหน้าตรงเนี้ยพยายามลงให้น้อย
อื
มันจะได้บางที่สุด
ม
แล้วก็ผิวที่มันขาดน้ำมันจะหมองง่ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพวกแบบ base อะสำคัญ
อื
base ที่มันเป็น
ม
base tone up base ที่ไม่มีสีชมพูนิดนึง หรือว่า base ที่ไม่มีความสว่าง มันก็จะช่วยทำให้แบบใต้ผิวมันมีความใส
อืม
คือบางทีเราลงรองพื้นนะมันทึบแสง แต่ถ้าข้างใต้มันมี base อะผิวมันจะมีความแบบสว่างขึ้นมา
ทุกคนถ้าใครชอบเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวก็จะมาทำบ่อยๆถ้าไม่เห็นมาอีกก็คือไม่ได้ทำไม่ทำ
อืม ก็คือไม่ทำละ
เพราะว่าทุกคนไม่มาซับ
ทุกคนไม่มากดไลค์กดแชร์ คือตอนนี้เราก็กำลังจะไปสถานที่ไลฟ์แล้วนะครับ
อืม
ก็คือตึก GMM ฉันน่าตื่นเต้นที่จะได้เจอน้องไบร์ทแต่ว่าฉันน่าตื่นเต้นที่จะได้เจอเจนนี่ปาหนันเพราะว่าเป็น
เจนนี่ปาหนัน
FC พี่เจนนี่มานานแล้วตั้งแต่
เออ
พี่เจนนี่ยังเป็นครีเอทีฟอยู่เธอเที่ยวไทยจนพิธีกรจนแบบ
อ่า ฉันก็ดูตั้งแต่เธอเที่ยวไทยเลยน่ารัก
ใช่ นี่ต้องให้พี่เจนนี่มาเห็นก็ต้องบอกนะว่าติดตามมันม่วนมันสนุก
ม่วนเนาะเขา สนุกเนาะเธอ เออ
คนชอบถามว่าเราสองคนเป็นพี่น้องกันไหมไม่ใช่นะ ไม่ใช่เป็นพี่น้องกันโดยสายเลือดแต่เป็นพี่น้องกันจริงๆ
เออ
เพราะว่าเจอเจบิวตอนที่เจบิวเนี่ยเป็น resident ก็คือเรียนต่อเฉพาะทางแล้วเราเนี่ยเป็น
อืม
extern หรือว่านักศึกษาแพทย์ปี 6 ไปวนด้วยกันใช่
ใช่ ก็เลยเป็นชื่อที่มาของตั้งต้นเพจว่า
extern บ้าบอ
ถ้าใครติดตามแบบตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วก็จะรู้เนาะว่าเพจเราชื่อ
extern บ้าบอ
Extern bahboh
แต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อให้มันง่ายขึ้นเป็น EB bahboh นั่นเอง นั่นแหละก็เป็นจุดเริ่มต้นเดี๋ยวไปถึงงานแล้วเราจะให้ดูอีกนะทุกคน
ถึงตึกแกรมมี่แล้วนะคะ เดี๋ยวรอทำการ swab ต่างๆ อันนี้น้องบอสซัม
ช่างให
ช่างใหญ่
ญ่จากอุบล วันนี้คือทุกคนสีเขียวหมดเลย ทุกคนใช้อะไร
oxe cure
เก่งมาก ถ้าคิดถึงเจลแต้มสิวต้องคิดถึงตัว Acne Clear Potion
อ่ะขึ้นรูป
ตะเนึงแต่ว่าถ้าอยากได้เป็นซองเนี่ย ก็ต้องเป็น Acne Clear Powder Mud ซองนี้ได้เลย พกพาได้ พกไว้รถ พกไว้บ้าน พกได้ทุกที่หมดเลย หรือว่าถ้าแบบอยากซื้อของขวัญให้ใครก็ซื้ออะไร
oxe cure
เก่งมาก
ไปค่ะ ดาราสาวท่านหนึ่ง
แก
standby แล้วนะคะ
เองแหละ
ใช้อะไรคะ เออ
และตอนนี้พวกเราก็ทำภารกิจเรียบร้อยแล้ว เย้ และนี่ก็เป็น vlog 1วันของเรา แต่ว่าเรายังไม่จบเท่านั้น เราจะไปจบที่ร้านอาหาร ถ้าใครอยากติดตามชีวิตเศษเล็บ
เศษเล็บ
หรือว่าชีวิต beauty blogger blogger ที่ BLOCKER ก็คือบล็อกความสวยบล็อก
บล็อก
beauty เอาไว้ก็คือพวกเราไม่สวยนั่นเองก็ฝากติดตามกันต่อไปนะ
ก็ฟุตนี้ใช้ไม่ได้นะฉันว่า
ฟุนนี้ใช้ได้เพราะว่าฟุนนี้ตลกเพราะว่าเราใช้อะไร
หมายถึงว่า
เพราะเราใช้อะไร
oxe cure
ถูกต้องเก่งมากเลย ลูกค้ารักลูกค้าหลงแล้ว
ถึงแล้วโคเรเทาโคเรียใจอ่ะร้านเยอะมากเหมือนประหนึ่งอยู่เกาหลี
ต้องพูดภาษาเกาหลีนะโคนิจิวะ
อันยองค่ะ
こんにちは。
ญี่ปุ่นว่ะ
เดี๋ยวเราจะกินร้านดงอีนะทุกคนไป
Go
อันยอง
안녕하세 요
หน้าฉันบ้าบ่ายยะหยา
โบ โอโบ รอดูว่าเราสั่งอะไรบ้างเพราะตอนนี้เราสั่งแบบเยอะมากก็คือหน้าเต็มมาก
สั่งมา 10
10ทุกอย่าง10 นะเดี๋ยวรอดู
ที่แท้ โอเคสวัสดีค่ะ
พูดเกาหลีสิ
อันยองฮาเซโย
ยองฮาเซโย โอ้ยน่ากินมากน่ากินมากน่ากินมาก
ไปแล้วนี่
หนูดูเนื้อ นี่เขาไม่กินเนื้อเพราะเขานับถือเจ้าแม่กวนอิมอุ้ยเยอะมาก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 แตกแตนแตกแตนมักกึเจโยแปลว่าอร่อยถ้าผิดก็แก้มาด้วยนะชาวเน็ต มักกึเจโยไหนพูดสิ
มักกะเลยโย
มักกึเจโย พูดสิ
มักกุเจโย
มักกึเจโย อร่อยแซ่บแซ่บหลายแซ่บอีหลี
เขาชื่อยิมใช่ไหม
ทุกคนเนื้อ
กินแบบสาวอีสานเวอร์ ปิดคลิปแล้วนะ บ๊ายบาย
เจต้องสรุปก่อนสิวันนี้เราก็ vlog กับพวกเราเนี่ยมาทั้งวันแล้วนะ vlog นี้เป็น vlog แรกที่ลงแล้วก็ทำสำเร็จตลอดทั้งวัน
ใช่ถ้าใครที่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับพวกเรามากขึ้นถามมาได้ว่าอยากให้ทำ 50 fact about us อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยถามมาได้อีกเลยนะคะ
บ๊ายบาย
งั้นวันนี้ไปก่อนนะ